อ่ะสวัสดีครับพบกับช่อง พี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็รัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้รถทัวร์นะครับทัวร์มาอีกแล้วครับทัวร์ลงหลักกิโลเราอีกแล้วนะครับ มาจากโคราชนี่นะครับ มีใครถูกรางวัลบ้างไหมเนาะงานนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ มา เรามา พบกับ จุงกระจุงกระบ่ เอ๊ะมีใครถูก รางวัลไหมเนาะนี่ <laughs> อ่ะปฏิบัติดี ปู่เทพก่อนสวัสดีครับปู่เทพครับปู่เทพครับวันนี้มีเด็ดเด็ดช็อตเด็ดให้เราดูด้วยครับด้วยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีเลขตาจันวันนี้สองตัว
สองตัวนะครับ
ครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวเรารอลุ้นอีกทีนะ
ปล่อยทิ้งทวนเลย
ปล่อยทิ้งทวนเลยวันนี้
ครับอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ครับ
เอ๊ะแวบๆเหนือไปไหนละ นี่นี่ นี่
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วครับนั่งแล้วครับนั่งครับ เจอกับป้าสถาพรอีกคนนะครับนี่ เงียบๆมาเงียบๆสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
เป็นไงครับวันนี้ถึงเดินทางมาถึงนี้ได้
จ้า
มีมาปล่อยเลขเด็ดไหมนี่
ก็ปู่เทพมาก็มาจ้ะ
เนาะ เจอกัน
เลขแม่ไหว้ที่บ้านได้แล้ว
ได้มาแล้วเนาะ อ่ะเหมือนทัวร์ลงเลยครับเลย
โอ้งวดเมื่อกี้เนี่ย644 446
เนาะ ของอะไรนะเทวดาน้อย
ของแม่เทวดาน้อย
เทวดาน้อยเนาะตอนแรกให้
644
ตอนแรกที่ว่าให้ของแม่เนาะ
แล้วก็ 446จ้า
นี่เรามาของเทวดาน้อยเนี่ย
จ้ะ
644 โอ้เข้าเต็มๆเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวเรามาตามต่อกับ
ที่มาผูกแขน
แม่สถาพรนะครับงวดนี้เด้อ เอาวันนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราเจออาจารย์ทั้งสองท่านนะครับวันนี้มาลงที่ หลักกิโลให้เราเลยครับเด้อนี่แม่มาให้มาแล้วนะครับเนี่ย นี่
ไหว้มาแล้ว
เอา ให้มาแล้วนะครับ คุณแม่สถาพรให้มาแล้วนะครับงวดนี้ปล่อยแล้วนะครับ ยายมีให้มา725พ่อฝัน3040นะครับเทวดาน้อยให้งวดที่แล้วเอ้ามี46ติดมาอีกนะงวดนี้
จ้านั่นแหละ
746งวดที่แล้วให้446เรื่องไง
จ้ะ
เนาะ งวดที่แล้วใครจำได้นะครับวันที่ไป
644 4
ผูกเครื่องไม้ให้เครื่องมือเขาให้น้องนางนั่นนะครับเนาะ
แขนรถ
แขนรถเนาะวันนี้ให้มาแล้วนะครับนี่ของปู่อะนะครับเดี๋ยวปู่เทพเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเรียกปู่เทพ จะไม่ใช่ของคุณแม่เนาะ
อันนี้แม่สถาพร
แม่สถาพรคนเดียวเลยนะครับวันนี้นะเอ้าเรามาปล่อยเลขกันชัดๆตอนนี้เป็นความฝันขอ
ของพ่อฝัน
งพ่อฝันนะครับ
อันนี้จุดธูป
เดี๋ยวเราเรียนอีกทีนะ
จ้ะ
3040นะครับแล้วก็
อันนี้จุดธูปยายมี
ยายมีนะครับ ยายมีจุดธูปของยายมีคือ
อันนี้เทวดาน้อยจ้ะ
725นะ แล้วก็ เทวดาน้อยได้746เลยครับเด้องวดนี้นะครับตามเด้อครับตามต่องวดที่แล้ว
ออก 46แล้วอาจจะออก47 ก็ได้
เนาะงวดที่แล้วตรงๆเลยเด้อ
47 48จ้ะซื้อไว้
เอานะครับนะงวดนี้นะครับนะ ของปู่เทพอันนี้เป็นเบอร์โทรปู่เทพปู่เทพนะครับปู่เทพยังไม่ใช่เรียกปู่เทพนะครับปู่เทพยังไม่ลงนะ
เบอร์โทรปู่เทพ เบอร์โทร
กำลังนั่ง เบอร์โทร นะครับวันนี้เรามาปล่อยมี นานๆจะได้เห็นคุณแม่สถาพรมาแล้วเนาะวันนี้มาถึงนี่แล้วด้วยครับเด้อ
จ้ะ
ฮะ16ครับ16ดอก ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แม่สถาพรใหม่ให้แกอ่ะนั่ง สักพักก่อนอ่ะ นะครับยินดีต้อนรับชาวโคราชนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับ ชาวโคราชหนองบุญมาก
แม่จ๋า จุดไหว้ดวงวิญญาณ5 ดอกก่อน จุดแรกตรงนี้ จ้าแล้วจุด16
บุญ
ดอกจ้ะก่อนเบิกโชคเบิกทรัพย์ โชคเบิก
ทิ้งทวนนะครับทิ้งนวลแถวเราแถว ปู่เทพจะทิ้งทวน
ตรงนี้เลย ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ
นะ
ทิ้งทวนเลย
ตื่นเต้นเอ้านี่ครับสวัสดีครับอาเซีย
เลขตาอาจารย์ทิ้งทวนแล้ว มันจะออกพรรษาพรุ่งนี้มะรืนนี้
มีใคร ลูก ทัวร์มีใครถูกไหม
เขาก็ได้กันหลายคน
หลายคนมีคนไหนมั่งเอ้าคนไหนเน้นสุดเอาชี้เบาะแสให้หน่อย เบาะแส
เหลืองลายๆเลยได้ทุกงวด
เสื้อเหลืองลายๆเอ้าคนนี้ไม่ใช่นี่ถูกเป็นแสนแสนเอ้างวดนี้มาอีกนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
งวดนี้ติดอีกไหมเนาะนี่ฮะ งวดนี้ติดไหมเนาะนี่ครับนี่ งวดนี้ติดไหมเนาะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เดี๋ยวไปเอาคลิปของแม่สถาพรให้จบก่อน เดี๋ยวไปดูคลิปแม่สถาพรให้จบก่อนเนาะ
โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอคุณแม่เลย
เอา ย้ำอีกทีย้ำอีกทีย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกที
ปู่มาปู่ก็เลยบอกให้แม่มา
ดีแล้วครับแม่
มาพร้อมทัวร์นะครับมาพร้อมทัวร์
อ๋อมีเลขเด็ดด้วย
มีเลขเด็ดแล้วค่ะ
อ๋อโชคดีมากๆนะครับท่านผู้ชม เลขเด็ดคุณแม่สถาพรงวดนี้นะครับ1 พฤศจิกายนปี 2566นะครับยายมีให้725นะครับ
เอาเน้นอีกที
เทวดาน้อยไม่พลาดนะเทวดาน้อยให้ตลอด
งวดเมื่อกี้นะโอ้
เต็มเต็ม
โอ้โหเต็มเต็มเลยแม่
644 446จ้ะ
โอ้โห
เต็มเต็มเลย
เทวดาน้อย746นะครับยายมี725แล้วก็พ่อเป็นคนฝันเอง
จ้ะพ่อฝันมักจะแม่น
3040
ถ้าว่า46ออกแล้วก็ซื้อ47ก็ได้นะคะ
อ่ะ46ออกมี47มาเนาะ
4884จ้ะ
4ติด4เอาไว้เลยครับ
ครับ ก็สำหรับแนวทางตัวเลขก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับก็ขอให้โชคดีกับคุณแม่สาพรนะครับขอบคุณคุณแม่มากๆดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง
จ้า
โอเคอ่ะถ่ายได้เลยครับโอเค
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เหลือก็ไม่ต้องเอากลับเอาไว้เลย
เอาไว้นี่เลยนะ
ตรง นี้จดตรงนั้นนี่เลย
เอาจดเลขแม่สถาพรจุดอะไร
ถูกเหลือ
ไม่จุดงวดนี้ไม่จุด ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงนะครับกล้องเหมือนจะ
ถ่ายเอาเลขหนูเหรอคะถ่ายได้
มัว
ไหนเลขอาจารย์ป้อม
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะ
อันนี้จุดได้ไหมจ๊ะ
จ้า
ได้เนี่ย
จุดธูป
จุดทูบได้
จ้ะยายมีกับเทวดาน้อยเมื่องวดที่แล้วเทวดาน้อยเข้า
เข้านะครับงวดที่แล้วแม่สถาพรเข้าเทวดาน้อยเข้า
อืม
จ้ะ
46เข้าอยู่ครับ
644 446
เป็นเลขของแม่สถาพรนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
เต็ม ตามนี้แหละจ้ะ
คลิปหน้าเราจะสัมภาษณ์ คนดวงเฮงจากโคราชนะ
ถูกเหลือนี่เนาะ
มากันเยอะวันนี้
อยู่ที่ไหนโคราช นายอยู่ไหน
อ๋อหนูอยู่สีขอนี่แหละ
อ๋อ
หนูมาเอาเลขตรงนี้งวดนี้งวดที่39ค่ะคุณแม่
อ๋อ
มาตลอดนะครับแม่สถาพรถ้าใครดูในคลิปจะรู้จักแม่สถาพรดีนะครับ
มาไหว้ทุกวันพระค่ะ มาไหว้เตรียมจัดของไหว้ทุกวันพระ ค่ะ งวด หนึ่งมี2วันพระค่ะ
ค่ะ
หนูก็ไหว้2
วันพระ
จ้า
คุณป้าสถาพรจะลงเฉพาะวันพระนะครับเฉพาะวันพระ
ถ้าจะบริจาค ซื้อของไหว้ก็ได้นะคะคนละ5 บาท10 บาท
ไม่มีพลาดนะครับไม่มีพลาดสักงวดนะครับไม่มีพลาด
เดี๋ยววันที่ 29หนูก็ไหว้
มาเท่าไรทียังไม่ถูกสักทีเลย
ไม่เคยพลาดนะครับเอาลองตามแม่สถาพรดูงวดนี้ลองตามดูนะครับลองตามดู
จ้า
ลองตามก็ดู
ยังไม่ถูกสักทีเลย
แม่กำลังนั่ง ตอนนี้กำลังนั่งคุยกับ ศาลอยู่นะครับ <laughs> พิจารณากับศาลอยู่ นะขอดูอีกครั้งครับแม่สถาพร นะครับมาเราย้ำเลขแม่สถาพรอีกครั้งเนาะ นี่นะครับถือไว้ให้แม่ ของแม่สถาพรเลยนะครับนี่ เป็น ไดนีนะครับ752เอ้ย 725พ่อฝันคุณพ่อฝันคือ30
อืม 40
30แล้วก็40นะครับ
อืม เทวดาน้อยนี้
เดี๋ยวนี่เน้นนี่ครับเน้นเลยนี่
ทุกงวด
7ทุกงวดเข้าทุกงวดเข้าทุกงวดครับ
ทุกงวดนะเทวดาน้อยนี่ นี่หวยเทวดาน้อยทุกงวดเลย
742 งวดที่แล้ว46มาเต็มๆนะครับงวดนี้ก็
อืม สิ
746ตามนะครับตามต่อไว้นะครับนะตามต่อไว้เลยไม่มีพลาดไม่มีพลาด
อย่าพลาดนะครับอันนี้คือคุณแม่สถาพรนะครับ
ครับ
งวดที่แล้ว
ถูกทุกงวดอีหลีนะครับของเลขเทวดาน้อยของ
ถูกจริงๆนะครับถูกจริงๆไม่
คุณแม่สถาพรนะครับ
ใครที่ตามคลิปทุกคลิปจะเห็นเลยนะครับเห็นแน่ๆนะ
สำหรับ วันพระที่แล้วเนาะก็ไปถ่ายทำมาแล้ว
จ้ะ
นะ
วันนี้ก็มาย้ำนะครับย้ำโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะ
ย้ำเป็นเลขย้ำ
ค่ะ
อ้าวนะครับลุ้นกับแม่สถาพรด้วยครับทุกคนดีเด้อ
ครับผม นี่นะครับ
ก็
ขอบคุณมากครับสำหรับ
ได้ยินข่าวว่าแม่ นครราชสีมามาก็ จะปู่เทพก็เลยให้แม่สถาพรมาที่นี่จ้ะ
แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย
ครับ
จะได้โชคได้ลาภด้วยกัน
เอาเราลุ้นนะครับกับเลขแม่สถาพรด้วยครับเด้อ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถูกสุดท้ายก็มีสถาพรนะคะเนาะ 6 2 7 2 5